วิธีดูแลคนที่มีอาการซึมเศร้า เข้าใจและให้กำลังใจ การดูแลคนที่กำลังเผชิญกับภาวะซึมเศร้า เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและต้องการความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง การกระทำของคุณสามารถส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของพวกเขาได้อย่างมาก ดังนั้น มาดูวิธีการดูแลที่เหมาะสมกันครับ เข้าใจและให้กำลังใจ ฟังอย่างตั้งใจ เปิดใจรับฟังสิ่งที่พวกเขาต้องการจะพูดออกมา ไม่ตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์ เพียงแค่แสดงความเข้าใจและให้กำลังใจ แสดงความห่วงใย บอกให้พวกเขารู้ว่าคุณเป็นห่วงและอยู่เคียงข้างเสมอ ยอมรับความรู้สึกของพวกเขา อย่าบอกให้พวกเขาเข้มแข็งเข้าไว้หรืออย่าคิดมาก เพราะอาจทำให้พวกเขารู้สึกแย่ลงไปอีก กระตุ้นให้ทำกิจกรรมร่วมกัน ชวนพวกเขาทำกิจกรรมที่พวกเขาชอบเช่นออกไปเดินเล่นฟังเพลง หรือทำอาหารร่วมกัน ส่งเสริมให้พบแพทย์ กระตุ้นให้พวกเขาไปพบแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้ อย่าเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบสถานการณ์ของพวกเขากับคนอื่นๆ อาจทำให้พวกเขารู้สึกแย่ลง อย่าบังคับให้ทำอะไร ให้เกียรติความรู้สึกและความต้องการของพวกเขา อย่าพูดจาเสียดสี การพูดจาเสียดสีหรือล้อเลียนอาจทำให้พวกเขารู้สึกแย่และโดดเดี่ยว อย่าคาดหวังให้พวกเขาหายในทันที การรักษาโรคซึมเศร้าต้องใช้เวลาและความอดทน ดูแลตัวเองด้วย การดูแลคนที่มีอาการซึมเศร้าเป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังงานมาก ดังนั้นคุณเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเช่นกัน หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ พูดคุยกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว และหากรู้สึกว่ารับมือไม่ไหว ให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องให้กำลังใจและความรักแก่พวกเขาอย่างต่อเนื่อง หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า หากต้องการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ สามารถติดต่อสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง